เอาไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหน ไปกรุงเทพเปล่า <laughs> เตะจุ้ยไปเลย เทพบุตรฟันหลอผมสวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาติดตามหน้างานของหัวหน้าโจยจอมโหดของเราเช่นเคยฮะ เมื่อวานไม่ได้มานะ วันนี้มาแต่เช้าเลย ดูครับ หัวหน้าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงก็ลงมือเลยนู่นทำก่อนนะ เจ้าส้มเช้งนี่เพิ่งมาครับแต่หัวหน้าโจ้ยเราชักล่องอยู่นู่น โอ้โหขยันจริงๆ ทำงานก็ไม่เคยอู้มาก็มาแต่เช้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นไง ตรงนี้น่าจะพอหรือยัง คงจะเอาระดับนี้แล้วมั้งก็น่าจะเสริมอยู่ประมาณอีก100 รถได้นะ นี่ให้ดูก่อนให้ดูสภาพที่เทของหกล้อดั้มก่อน นี่ เจพึ่งว่า600เที่ยวไปแล้วครับตรงนี้ โอ้โหงานนี้ ฟุกกันไปเลย เดี๋ยวไปดูบ่อดินกันดีกว่า ว่าขุดไปถึงไหนแล้ว สงสัยจะเป็นเล็กสจวตคนเดิมแล้วมั้งเป็นผู้ขับ เอาลงไปไหนล่ะ เอ้า จะทำเป็นบ่อลูกเดียวกันเลยไงเนี่ย ทางข้ามหายไปแล้ว โอ้ต้องไปทางนู้นครับต้องไปทางนู้น แหม บ่อนะหัวหน้าโจ้ยต้องมาเก็บให้ แต่ตอนเนี้ยให้เล็กสจวตตักไปก่อนเนี่ยดูแนวดึง slope ก็รู้แล้ว นี่อย่าต้องกลับมาดึง slope ให้เขานะขุดบ่ออย่างนี้ชันๆตั้งตรงๆอย่างนี้ไม่ผ่านนะนี่ผมว่าแล้วว่าตอนหลังสุดเนี่ยให้ขุดไปก่อนแล้วตอนหลังหัวหน้าโจยจะมาเก็บบ่อให้สวยงามครับ เอาเราประทานข้าวกันหรือไงนะ โอ้โหดู3 โมงแล้วนะ เพิ่งมาถึงกันครับทีมงานหกล้อดั้มกับเจ้าส้มเชงแต่หัวหน้าโจยนี่ ทำตั้งแต่เช้าแล้วเอ้า อย่าปล่อยให้เขารับประทานข้าวก่อนเราไปดูหัวหน้าโจยกันต่อครับ โอ้โห ดูฝีมือ ติดปีกด้วยไม่ต้องพูดถึงครับสวยงามครับ โอ้นี่ทั้งหมดกี่ล่องอะเนี่ย ชักแบบ น้ำทั่วถึงกันนะ นี่ ฮะ มันจะเป็นวนๆอย่างนี้นะฮะด้านหลังก็จะวนๆคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันครับ น้ำมันจะไปกันหมดถึงทุกที่เลย เหลือกะไว้ว่าน่าจะประมาณอีก2ร่องนะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะ2ร่องเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานก่อนผมมาตรงนู้น โอ้วันเดียวได้ต้อง1 2 3 4 4ร่องนี้ โอ้วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ งานชั่วโมง วันละ8ชั่วโมง ผ่านมา5วันแล้ว40ชั่วโมงแล้ว โอ้โหเฉพาะเจ้าส้ม เฉพาะเจ้าปีศาจนี่ ฟันจะเป็นแสนแล้วนะ เฉพาะงานชักล่องนี่ ชั่วโมงละ 2,500 40 ชั่วโมงไปแล้ว 80,000 กว่าบาท 90,000 แล้ว วันนี้น่าจะเสร็จครับ บอกแล้วว่างานนี้ มาอยู่นี่ฟันเป็นแสนครับโอ้โหฟุกเลยหัวหน้าโจ้ยเรา พื้นที่ตรงนี้ เป็นสวนอ้อยก่อนนะครับโละออกไม่ปลูกอ้อยแล้ว หันปลูก ผลไม้ครับ ไม่รู้ว่าผลไม้ที่จะเอาลงนี่เป็นอะไร เป็นมะม่วงหรือเปล่า หรือเป็นฝรั่งอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะยังไม่ถามเขา แต่โครงการปลูกผลไม้แน่ ปลูกสิ่งของที่กินได้ครับ ความลึกก็น่าจะอยู่ประมาณสัก1.50 เมตรนะครับความลึกเนี่ยชักล่องเนี่ย โอ้โห แหลมเจี๊ยบเลยนะฟันปีศาจเนี่ย เปลี่ยนเมื่อวานครับได้ข่าวว่าเปลี่ยนเมื่อวาน อย่างเงี้ยเข้าใกล้ไม่ค่อยได้หรอกนะ กลัวปลายแหลมคมมันครับ งานชั่วโมงก็อย่างนี้แหละครับ วันหนึ่งทำงาน8 ชั่วโมงก็ต้องมาแต่เช้าหน่อย เพื่อว่าเท่าแก่จะได้หลายๆชั่วโมงถ้าเรามาทำงานแต่เช้าอาจจะได้เป็น9 ชั่วโมงก็ได้10 ชั่วโมงก็ได้ถ้ามาแต่เช้านะ ทำอะไรครับทำอะไร ขยับขยับ ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ เห็นปลาย ฟันเจ้าปีศาจแล้ว อันพึงสักน่ากลัวซะเหลือเกิน เหงาไหม ไม่มีปลาให้จับอ่ะ <laughs> เจอแต่งานขี้โคลน งานดินเปียกๆเละๆงานนี้เจอแต่ของแห้งๆเลยฮะ ไม่มีน้ำสักหยดเลยงานนี้ เหงาเปล่าไม่ได้จับปลาเนี่ย ไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะ ปีกสำหรับเจ้าปีศาจเนี่ยไม่ได้ทำไว้แบบเชื่อมติด ทำแบบใช้น็อตครับ ใช้น็อตขันเข้าออกเอาไม่ใช้ก็ถอดออกถอดปีกออกถ้าใช้ก็เอามาใส่ได้ ไม่ได้เชื่อมติดเลยนะ เสร็จแน่ครับวันนี้ผมว่า ดูแล้ว น่าจะเสร็จวันนี้แหละ เพราะว่า มันก็เหลือแค่ประมาณอีก2ร่องเองนี่แค่ถึงต้นยางนี่ก็ จบแล้ว เสร็จแน่ๆวันนี้ งานดินก็มองดูก็น่าจะเสร็จวันนี้เหมือนกันนะ เหลือน่าจะไม่ถึง100เที่ยวหรอกน่าจะเสร็จแล้ว ถ้าไม่เสร็จก็เหลือนิดๆหน่อยๆแต่หัวหน้าโจ้ยผมคิดว่ายังไงก็เสร็จวันนี้ฮะ อ่ะ ไม่รบกวน งานชั่วโมงครับผมไม่อยากรบกวนเขา เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมองดูไม่ดีมัวแต่ไปยืนคุยกัน ให้แกทำงานไปเดี๋ยวเราไปดูหกล้อดั้มวิ่งดินกันต่อดีกว่าครับ ทางด้านนี้ก็ เริ่มลงมือแล้วครับ โอ้โห นี่ก็เอาแบบสุดบูมเลยเหมือนกัน เอ้ยอย่าถอยชนกันนะเห็นกันเปล่านะ โอ้โหรถทีมงานหัวหน้าโจ้ยนี่สีไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละคันนี่ ถ้ามีอีกคันหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นสีแดงอะ จราจรเห็นนี่ ห้ามมาเลยนะเขียวเหลืองแดงอะ <laughs> ถ้าบริษัทหัวหน้าโจ้ยมีต้องมีสีแดงอีกคันหนึ่ง ใช้วิธีล้วงเอานะเจ้าของบอกว่าอยากได้ลึกๆแต่เจ้าส้มเช้งนี่ จะถากที่ประมาณ1 เมตรก่อนแล้วทดตัวเองต่ำๆทดตัวเองต่ำลงครับเพื่อจะล้วงให้ได้ พื้นระดับก้นบ่อที่เจ้าของก็ต้องการ มีที่ ทำรถไหลกันรถไหลด้วย ถ้าไม่ทำนี่มีสิทธิ์ลงบ่อแน่หน้าละชี้ฟ้าแน่ฮะ อ่ะเต็มแล้ว อย่างน้อยก็ยกไม่สูงครับ แต่ถ้าอยู่นู้นนะโอ้โหสูงหน่อยยกสูงหน่อยนะนี่ฮะถ้าอย่างนั้นละสูงหน่อยฮะ โอ้ เข้ามาได้เลยสองด้านฮะ ด้านข้างด้านหลัง เข้ามาเลยครับนี่ตักเจ้ารถของโคยไปแล้วต่อด้วยคันนี้ฮะ อ่ะ ทำไมอ่ะ มันกระโดกกระเดก ยืนตักมันไม่มันนี่ ต้องทำทานให้มั่นคงก่อนนะ เวลาล้วงเอาดินนี่มันจะได้สบายฮะ มันจะนิ่มเลยรถจะขับนิ่มเลยถ้าอย่างเงี้ย ยังมีโยกนะ ทำอย่างนี้เหมือนขับบนเรือจะโยกไปโยกมามึนหัวได้ ผมว่าน่าจะเสร็จนะครับ งานของหัวหน้าโจฮะ ที่เทของหกล้อดั้มก็ เหลือไม่เยอะ ถ้าไม่ไปเทที่อื่นต่อนะ ผมคิดเฉพาะตรงนี้นะตรงที่หกล้อดั้มเทนะบริเวณนี้นะน่าจะเสร็จวันนี้แหละฮะแต่ของหัวหน้าโจยังไงก็เสร็จแน่นอนแต่หกล้อดั้มนี่ ถ้ามีที่เทที่อื่นก็คงยังไม่เสร็จแต่ถ้ามีที่นี่ที่เดียวตรงนี้นะเสร็จแน่นอนฮะ ถอยหลังมาดีๆลงมาในบ่อดีผมได้ช็อตเด็ดเลยนะ <laughs> ขุดไปก่อนครับขุดไปเลยฮะ ไอเรื่องเก็บบ่อแต่งบ่อนี่เป็นหน้าที่ของหัวหน้าโจอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวแกมาเก็บให้ ขอให้ตักดินไปก่อน โอ้โห ควันละให้ขโมงเลยนี่ขนาดไม่ได้ขึ้นโมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห รถขายไก่ย่างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หาเซลเขาผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ